EP สิบสี่ วิเคราะห์หลักสิบและหลักหน่วย งวด สิบหก พฤศจิกามาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี ทางช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้มาพบเจอกันเป็น อี พี ที่ สิบสี่ ลงช่องในเช้าวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นแนวทางสำหรับการลดต้นทุนจากการวิเคราะห์เลขดับหลักสิบ และวิเคราะห์เลขดับหลักหน่วย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเก็บข้อมูลแนวทางเลขดับลดต้นทุนสำหรับเลขดับหลักสิบบนแนวทางแรกที่เลขดับหลักสิบสี่แฉก เก็บสถิติมา สามสิบสาม งวด ให้ดับผิด หนึ่ง งวด ผลงานล่าสุดงวด หนึ่ง พฤศจิกา ให้ดับหลักสิบเลขห้า ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปดเก้าแปด ดับผ่านค่ะ มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดใหม่ สิบหก พฤศจิกา ดับหลักสิบสี่แฉก ให้ดับเลขห้า มาดูกันต่อที่เลขดับหลักสิบสูตรพคสาม สถิติที่ผ่านมา หนึ่งร้อยห้าสิบ งวด ยังให้ดับผ่านตลอดทุกงวด สำหรับผลงานในงวดล่าสุด หนึ่ง พฤศจิกา ให้เลขดับหลักสิบเลขสอง ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปดเก้าแปด ดับผ่านค่ะ มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดใหม่ สิบหก พฤศจิกา สูตรพคสาม ให้ดับหลักสิบเลขหก ตามมาด้วยเลขดับหลักสิบสูตรพคหนึ่งศูนย์ สถิติที่ผ่านมา หนึ่งร้อยห้าสิบ งวด มีดับผิด สอง งวด ผลงานล่าสุดงวด หนึ่ง พฤศจิกา ให้ดับหลักสิบเลขสอง ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปดเก้าแปด ดับผ่านค่ะ มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดใหม่ สิบหก พฤศจิกา สูตรพคหนึ่งศูนย์ ให้ดับหลักสิบเลขหก มาดูกันต่อที่เลขดับหลักสิบสูตรสคหนึ่งหก สูตรนี้เป็นสูตรใหม่ สถิติ เก้าสิบสาม งวด ยังดับผ่านตลอดทุกงวด ผลงานล่าสุดงวด หนึ่ง พฤศจิกา ให้เลขดับหลักสิบเลขสอง ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปดเก้าแปด ดับผ่านค่ะ มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดใหม่ สิบหก พฤศจิกา สูตรสคหนึ่งหก ให้ดับหลักสิบเลขสาม ตามมาด้วยเลขดับหลักสิบอาจารย์ปัง เก็บสถิติมา สามสิบ งวด ให้ดับผิด หนึ่ง งวด ผลงานล่าสุดงวดหนึ่งพฤศจิกา ให้เลขดับหลักสิบเลขสาม ท้ายรางวัลที่หนึ่งออกแปดเก้าแปดดับผ่านค่ะ มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดใหม่ สิบหก พฤศจิกา อาจารย์ปังให้ดับหลักสิบเลขห้า สรุปแนวทางเลขดับหลักสิบบนของงวดนี้ สิบหก พฤศจิกา ได้เลขดับรวมทั้งห้าสูตร คือดับเลขห้า ดับเลขหก และดับ ส่วนเลขที่ไม่ดับก็จะเป็นเลขเด่น มีเลขเด่นหลักสิบสำหรับงวดนี้มีเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด แปด และ เก้า มาต่อกันที่เลขดับหลักหน่วย สูตรแรกเลขดับหลักหน่วยบนสูตร วี สอง สถิติ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ งวด ให้เลขดับผิด หนึ่ง งวด ผลงานล่าสุดงวดหนึ่งพฤศจิกา ให้ดับหลักหน่วยเลขสอง ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปดเก้าแปด ดับผ่านค่ะ มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดใหม่ สิบหก พฤศจิกา สูตรดับหลักหน่วย วี สอง ให้ดับเลขแปด ตามมาด้วยเลขดับหลักหน่วยบนสูตร วี สาม สถิติ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ งวด ยังให้เลขดับผ่านตลอดทุกงวด สำหรับผลงานในงวดล่าสุด หนึ่ง พฤศจิกา ให้ดับหลักหน่วยเลขสอง ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปดเก้าแปด ดับผ่านค่ะ มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดใหม่ สิบหก พฤศจิกา สูตรดับหลักหน่วย วี สาม ให้เลขดับหลักหน่วยบนเลขสี่ มาดูกันที่เลขดับหลักหน่วยสูตรเทพสะท้อนสอง สถิติ หนึ่งร้อยหกสิบ งวด ให้เลขดับหลักหน่วยบนผิดหนึ่งงวด สำหรับผลงานในงวดล่าสุด หนึ่ง พฤศจิกา ให้ดับหลักหน่วยเลขสอง ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปดเก้าแปด ดับผ่านค่ะ มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดใหม่ สิบหก พฤศจิกา สูตรเทพสะท้อนสอง ให้ดับหลักหน่วยบนเลขแปด มาดูกันที่เลขดับหลักหน่วยบนสน วี สอง สถิติ หนึ่งร้อยหกสิบ งวด ให้ดับหลักหน่วยผิดหนึ่งงวด สำหรับผลงานงวดล่าสุด หนึ่ง พฤศจิกา ให้ดับหลักหน่วยเลขสอง ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปดเก้าแปด ดับผ่านค่ะ มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดใหม่ สิบหก พฤศจิกา สูตรสอนอ วี สอง ให้ดับหลักหน่วยบนเลขสี่ ตามมาติดๆด้วยเลขดับหลักหน่วยบนสูตร สี่สอง สถิติ หกสิบแปด งวด ให้เลขดับหลักหน่วยผ่านตลอดทุกงวดนะคะ สำหรับผลงานในงวดล่าสุด หนึ่ง พฤศจิกา ให้ดับหลักหน่วยเลขสอง ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปดเก้าแปด ดับผ่านค่ะ มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดใหม่ สิบหก พฤศจิกา สูตร สี่สอง ให้ดับหลักหน่วย ดับเลขสี่ สำหรับเลขดับหลักหน่วยบนอาจารย์ปัง เก็บสถิติมา สามสิบ งวด ยังดับผ่านตลอดทุกงวด ผลงานล่าสุดงวดหนึ่งพฤศจิกา ให้ดับหลักหน่วยเลขสาม ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปดเก้าแปด ดับผ่านค่ะ มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดใหม่ สิบหก พฤศจิกา สูตรอาจารย์ปัง ให้ดับหลักหน่วย ดับเลขห้า สรุปแนวทางเลขดับหลักหน่วยบนของงวดนี้ สิบหก พฤศจิกา ได้เลขดับรวมทั้ง หก สูตร คือดับเลข แปด ดับเลขสี่ และดับเลขห้า ส่วนเลขที่ไม่ดับก็จะเป็นเลขเด่นหลักหน่วยบนของงวดนี้ นั่นก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด และ เก้า เลือกนำไปใช้ตามสูตรที่ชอบเลยนะคะ สูตรไหนไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เลยค่ะ คำเตือน วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แอล หก และ เอ็น สาม เท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
Sorry ass D J.
ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันกดชอบกดแชร์ให้กับแอดมิน แล้วกลับมาพบกันอีกในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ